อ่าทองหล่อโมดิฟายครับผม ก็อ่ามาซ่อม power บ้านครับผม ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็เปลี่ยนอ่า MOSFET ไป อ่าประมาณสองตัวครับผม ชุดนี้พอดีลูกค้าจะไปเปิดสงกรานต์ครับผม แล้วก็มีซ่อมลำโพงครับผมเปลี่ยนไว้ดอกสิบห้าครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับผม กับเซตนี้อ่าเครื่องเสียงฟังในบ้านครับผม ว่าจะไพเราะเสนาะหูกินใจสักแค่ไหนครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม รับซ่อมหมดครับผม ทั้งบ้านทั้งรถยนต์ครับผม พร้อมติดตั้งครับผมทองหล่อโมดิฟายครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับผม
นา หกสิบไร่ ของเธอเวียบ้านมันแม่นน้องคุย ลูกแสน้องเด็กลองลอยรัวไตรตัวซอยกระจอกมอกสระเจ โตจอโมเจียโมเจีย กำอ้อยวิเลียเวียสีเนียงสไร ตลับโม รวมแม่น้องใหญ่ บ่เนียงไม่เมียนปะได้บองน้องจำโนสแร ช้าช้า ห้า หกสิบไร ของเธอเมียบ้านมันแม่น้องคุย รู้แส น้องเด็กลองคอยรัวไตรตัวซอยกระจอกเหมาะสละเจ เต้าจ้าโมเจียโมเจียกำอ้อยวิเลียเวียสีเนียงสไร พลังมอรวมแม่น้องใหญ่ บ่เนียงมันเมียนบ่ได้บอกน้องจำโนสแร จ้าจ้าจ้า ขอบคุณครับที่พกอะไรให้โอ้ยสาวคนนั้นสวยจังเนาะ ระเบิดระเบิด ที่เฮาตะกอ อาดอตามพลอที่เฮากูงานสเมนสมามที่เฮาแกตึก ตรอกปีปรึกที่เฮาทาเปรียบเธอเตียที่เฮาละลู